ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจักรวาลแห่งการตื่นรู้ ช่องที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการพัฒนาตัวเองในระดับจิตวิญญาณไปด้วยกัน บทบาทที่เคยช่วยคุณอาจถึงเวลาพักแล้ว ตัวตนที่ทำให้คุณรอดในอดีต อาจไม่ต้องใช้ต่อ หมายถึงอะไร ลองนึกถึงช่วงหนึ่งในชีวิตของคุณ ที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอ บางคนเติบโตมาในบ้านที่ ถ้าไม่เข้มแข็งจะไม่มีใครพยุง ถ้าไม่เก่งจะไม่มีที่สำหรับยืน
ถ้าไม่อดทนจะถูกทอดทิ้ง ดังนั้นระบบภายในจึงสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาอัตโนมัติ ไม่ใช่ด้วยการคิด แต่ด้วยสัญชาตญาณการเอาตัวรอด ตัวตนเหล่านั้นเป็นแบบนี้ เป็นคนที่ห้ามล้ม เป็นคนที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง เป็นคนที่ต้องเข้าใจคนอื่นก่อนตัวเองเสมอ เป็นคนที่ห้ามขอความช่วยเหลือจากใคร เป็นคนที่ต้องควบคุมทุกอย่างให้เรียบร้อย ในตอนนั้น ตัวตนนี้มันไม่ใช่ปัญหา แต่มันคือเกราะป้องกันชีวิตของตัวเรา มันทำให้คุณ ผ่านช่วงที่ไม่มีใครปกป้อง ผ่านความไม่แน่นอน ผ่านความรู้กลัวที่ว่า ถ้าหย่อน มันจะทำให้ฉันพังทั้งหมด แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่อดีต
ปัญหาอยู่ที่ร่างกายและจิตใจยังไม่รู้ว่าภัยนั้นมันจบไปแล้ว เมื่อภัยจบ แต่ระบบเอาตัวรอดยังทำงาน ชีวิตคุณในวันนี้อาจไม่เหมือนเดิมแล้ว คุณอาจมีทางเลือกมากขึ้น มีรายได้เยอะขึ้น มีพื้นที่ของตัวเอง ไม่มีคนที่คิดทำร้ายคุณเหมือนก่อน แต่ข้างในมันยังทำงานแบบเดิม คุณยังตื่นมาพร้อมความตึงโดยไม่มีเหตุผล ยังรู้สึกผิดถ้าหยุด ยังรู้สึกว่าถ้าไม่ทำอะไร คือฉันไม่มีคุณค่า ยังรับภาระมากกว่าที่จำเป็น ทั้งที่ไม่มีใครมาบังคับคุณ นี่คือสัญญาณว่าคุณไม่ได้อยู่ในโหมดใช้ชีวิต แต่ยังอยู่ในโหมดการเอาตัวรอด และโหมดนี้
พลังงานมันแพงมาก มันกินแรง กินเวลา กินความสุข โดยที่คุณไม่รู้ตัว ทำไมมันถึงเริ่มหนัก ทั้งที่เมื่อก่อนคุณก็ทำได้ เพราะตัวตนนี้ถูกออกแบบมาเพื่อระยะสั้นในภาวะวิกฤตเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อการใช้ชีวิตระยะยาว เหมือนคนที่เคยวิ่งหนีไฟไหม้ ร่างกายจะเร่งหัวใจ เกร็งกล้ามเนื้อ เปิดโหมดฉุกเฉิน ถ้าให้เขาใช้โหมดนั้นตลอดชีวิต เขาจะไม่ตายเพราะไฟ แต่จะหมดแรงไปเอง ความเหนื่อยที่คุณรู้สึกวันนี้
ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่เพราะคุณไม่จำเป็นต้องใช้แรงในระดับนั้นอีกแล้ว การปล่อยตัวตนเก่าไม่ใช่การทรยศอดีต หลายคนไม่ยอมถอดเกราะ เพราะลึกๆกลัวว่า ถ้าไม่เข้มแข็งจะดูอ่อนแอ ถ้าไม่อดทนจะไม่รอด ถ้าไม่ควบคุมจะพังทลาย แต่ความจริงคือ คุณไม่ได้ทิ้งตัวตนเก่า คุณแค่ขอบคุณมัน และไม่ต้องใช้มันตลอดเวลาอีก ตัวตนเก่าไม่ใช่ศัตรู มันคือทหารที่ทำหน้าที่เสร็จแล้ว และทหารไม่ควรถูกบังคับให้ยืนยามตลอดชีวิต สัญญาณว่าคุณพร้อม อยู่ไม่ใช่แค่การรอด
คุณเริ่มรู้สึกว่าไม่อยากฝืน แม้จะยังทำได้ คุณเริ่มรู้สึกว่าอยากใช้ชีวิตช้าลง โดยไม่รู้สึกผิด คุณเหนื่อยกับการพิสูจน์ ทั้งที่ไม่มีใครขอ คุณอยากสบายๆ มากกว่าเก่งขึ้น คุณไม่อยากอธิบายตัวเองมากเหมือนเดิม นี่ไม่ใช่การถอย นี่คือการเปลี่ยนโหมดของชีวิต จากต้องอยู่ให้รอด มาเป็น อยู่ให้รู้สึกว่ามีชีวิต และจุดสำคัญที่สุดคือ คุณไม่ต้องรีบถอดทุกอย่าง ไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองทันที ไม่ต้องประกาศว่าฉันโตแล้ว แค่ค่อยๆสังเกตว่า ตรงไหนที่คุณยังทำเพราะรู้กลัว ทั้งที่ไม่จำเป็นต้องกลัว ตรงนั้นแหละ คือเกราะชิ้นแรกที่คุณวางลงได้อย่างอ่อนโยน ในระดับรหัสต้นกำเนิดและกฎแรงดึงดูด เมื่อรหัสเอาตัวรอดไม่ใช่รหัสเรียกชีวิตอีกต่อไป ในระดับรหัสต้นกำเนิด กฎแรงดึงดูดไม่ได้เริ่มที่ความคิด ไม่ได้เริ่มที่คำพูด และไม่ได้เริ่มที่ความเชื่อที่คุณพยายามสร้างขึ้นใหม่ มันเริ่มที่รหัสลึกที่สุดของตัวตนที่คุณใช้มีชีวิตอยู่ รหัสนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณเลือก แต่มันถูกเขียนขึ้น ในช่วงเวลาที่ชีวิตต้องเอาตัวรอด ในจังหวะที่โลกไม่ปลอดภัย คนไม่อ่อนโยน ทางเลือกมีจำกัด และการเป็นตัวเองอาจหมายถึงการถูกทำร้าย จิตจึงสร้างรหัสต้นกำเนิดชั่วคราวขึ้นมา รหัสของการอดทน การเข้มแข็ง การรับภาระ การควบคุม การไม่พลาด การไม่อ่อนแอ รหัสนี้ไม่ผิด มันคือรหัสเพื่อการมีชีวิตอยู่ และช่วงนั้น กฎแรงดึงดูดทำงานสอดคล้องกับรหัสนี้ คุณดึงโอกาสที่ต้องแลก คุณดึงบทบาทที่ต้องรับ
คุณดึงความสำเร็จที่มาพร้อมแรงกดดัน เพราะคลื่นนั้นสื่อสารว่า ฉันพร้อมทนเพื่อแลกกับการอยู่รอด แต่รหัสต้นกำเนิดมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมาก มันไม่เปลี่ยนเพราะเวลา มันเปลี่ยนเพราะสภาวะความปลอดภัยภายในคุณเอง เมื่อภัยหายไป แต่รหัสยังคงอยู่ ชีวิตจะเริ่มส่งสัญญาณเตือน ไม่ใช่ด้วยปัญหาใหญ่ แต่ด้วยความรู้หนักโดยไม่จำเป็น เหนื่อยทั้งที่ไม่ได้ทำมากขึ้น เบื่อทั้งที่ยังสำเร็จ ว่างเปล่าทั้งที่ได้สิ่งที่เคยอยากได้ เงินยังมา แต่ไม่รู้สึกลื่นไหล โอกาสยังมี แต่รู้สึกไม่ใช่ ในมุมรหัสต้นกำเนิด นี่คือสัญญาณชัดเจนว่า คลื่นชีวิตกำลังเรียกการอัปเดตรหัส
ไม่ใช่เพราะคุณดึงดูดไม่เก่ง แต่เพราะคุณยังใช้รหัสเดิมที่ถูกออกแบบมาเพื่อภาวะคุกคาม ในขณะที่ชีวิตกำลังเปิดโหมดใหม่ กฎแรงดึงดูดในระดับรหัสต้นกำเนิด ไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่คุณอยากได้ แต่มันสะท้อนรหัสที่คุณใช้ยืนอยู่กับโลกใบนี้ ถ้ารหัสยังเป็น ฉันต้องพยายามถึงจะมีค่า ฉันต้องแบกถึงจะได้รับ ฉันต้องระวังถึงจะปลอดภัย สิ่งที่เข้ามาจะมีโครงสร้างเดียวกันเสมอ แม้หน้าตาจะเปลี่ยนไปก็ตาม การอัปเดตรหัสต้นกำเนิด ไม่ใช่การเขียน affirmation ใหม่ แต่คือการส่งสัญญาณใหม่ว่า ฉันไม่ต้องรอดอีกแล้ว
ทันทีที่ร่างกายเริ่มรับรู้ถึงความปลอดภัย โดยไม่ต้องมีเหตุผล คลื่นจะเปลี่ยนในระดับที่ลึกกว่าความคิด คุณจะเริ่ม ไม่เร่ง ไม่ฝืน ไม่พิสูจน์ ไม่รีบเกิน ไม่อธิบายเกิน และนี่คือจุดที่กฎแรงดึงดูด เริ่มทำงานในความหมายที่แท้จริง ไม่ใช่การดึง แต่คือการสอดคล้อง สิ่งที่เข้ามาจะไม่มาเพื่อทดสอบความอดทน แต่มาเพื่อขยายชีวิต โอกาสที่ไม่ต้องฝืน เงินที่ไม่ทำให้ร่างกายรู้สึกหมดพลัง
ความสัมพันธ์ที่ไม่ดูดพลังงาน งานที่ไม่ต้องใช้บทบาทเดิม ทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจขอ แต่เกิดจากการที่รหัสภายในไม่ส่งสัญญาณคุกคามอีกต่อไป ตัวตนที่เคยทำให้คุณรอด ไม่ต้องหายไป ไม่ต้องถูกปฏิเสธ และไม่ต้องถูกทำลาย มันแค่ไม่ใช่รหัสหลักของชีวิตอีกแล้ว ในภาษาของรหัสต้นกำเนิด การปล่อยตัวตนเก่า คือการคืนอำนาจให้กับตัวตนปัจจุบัน และในภาษาของกฎแรงดึงดูด นี่คือการเปลี่ยนความถี่ จากการเรียกสิ่งที่ต้องแลก
ไปเป็นการอนุญาตให้ชีวิตตอบสนองอย่างไม่ขัดแย้ง ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ แล้วรู้สึกนิ่ง โล่ง หรือเงียบข้างใน นั่นไม่ใช่ความเข้าใจ แต่นั่นคือ รหัสต้นกำเนิดของคุณ ที่เริ่มรับรู้ว่า ฉันไม่ต้องแค่รอด แต่ฉันพร้อมอยู่ และชีวิตฉันในตอนนี้กำลังฟังคลื่นนี้อยู่จริง ๆ
หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ ตัวตนที่แข็งแรง อดทน และต้องแบก อาจเคยช่วยคุณผ่านมาได้จริง แต่เมื่อภัยจบ การใช้ตัวตนเดิมต่อ อาจกลายเป็นภาระที่ไม่จำเป็น การเติบโตไม่ใช่การเพิ่ม แต่คือการถอดเกราะเดิมๆ ในเวลาที่เหมาะสม
หากเนื้อหาในคลิปนี้สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก หากคุณมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้กับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจที่ดีร่วมกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาร่วมพัฒนาตัวเองและจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ
หากคุณต้องการถอดเกราะตัวตนการเอาตัวรอดออก อย่างอ่อนโยน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องแก้ไขตัวเอง ทักเข้าไปตามรายละเอียดที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย และทางเราจะส่งข้อมูลให้กับคุณ